ครับเนี่ยมันครบครบระยะเวลาของมันแล้วได้เจ็ดวันแปดวันมันก็ย้ายย้ายที่ของลูกมันใหม่ ครับย้ายที่ใหม่ย้ายที่ใหม่คาบลูกย้ายที่ใหม่ มันได้เวลาประมาณเจ็ดวันหรือแปดวันนะหรือหรือเริ่มเริ่มเริ่มเปิดตานะครับถ้าลูกมันเริ่มเปิดตาเนี่ยมันก็จะย้ายที่ใหม่ นะครับ นี่คือที่ที่สองย้ายใหม่ครับ เออ นี่คือที่ใหม่ของลูกของมันครับย้ายที่ใหม่ ย้ายที่ใหม่ เออเออเออ เออ เออ ย้ายที่ใหม่เพื่อที่ที่ปลอดภัยนะครับ ย้ายที่ใหม่ย้ายทับใหม่ ประมาณเจ็ดวันก็ย้ายที่ครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้มันคลอดได้แปดวันแล้วครับ เออแปดวันแล้วก็ย้ายที่ใหม่เลยครับ นี่ที่ใหม่ของมันนะครับ